ผมเห็นสวหลายท่านแล้วบอกว่าผมโหวตให้คุณเศรษฐาได้เพราะคุณเศรษฐาไม่แตะหนึ่งหนึ่งสองแต่ผมมีปัญหาเรื่องอื่นเราอาจจะกำลังเข้าสู่กระบวนการที่ไม่ใช่มีพี่พี่พี่ป้อมน้องตู่จับมือกันโค่นเพื่อไทยแล้วอาจจะเป็นการจับมือแบบใหม่ตอนนี้มันมีกำลังที่มันเหนือกว่าลุงป้อมและก็ลุงตู่ เผอิญคุณทักษิณสามารถ ต่อรองกับอำนาจที่สูงกว่าลุงป้อมและลุงปู่ลุงตู่ได้เราเห็นร่องรอยชัดเจนแล้วเราว่ากลุ่มทหารที่มีความใกล้ชิดกับคุณประยุทธ์คุณประวิตรเนี่ยกลุ่มไหนที่ใกล้ชิดกับบุคคลที่คุณทักษิณเจรจาด้วยในการกลับมาครั้งนี้วันนี้ผมนึกไม่ออกเลยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้าเพื่อไทยและก้าวไกลไม่ร่วมมือกัน คุณจะมีวิธีทอดสะพานกันอีกสักรอบได้ไหมหลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่ผมตอบกลับครับถ้าคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้และคุณจะแก้รัฐธรรมนูญได้อย่างไร ผมมองว่าเป็นรัฐบาลที่จะต้องเหนื่อยมากนะครับเพราะว่าหนึ่งที่มาของรัฐบาลเองก็ถูกฐานเสียงเพื่อไทยตั้งคำถามเยอะ การไปร่วมกับลุงและการที่ไปสะบัดมือก้าวไกลแบบนี้ทำให้พรรคเพื่อไทยเหนื่อยมากๆยังไม่ทันเริ่มก็เหนื่อยแล้วสองมีพรรคร่วมสิบเอ็ดพรรคบวกบวกเดี๋ยวมีประชาธิปัตย์ยกเข้ามาอีกโอ้โหยิ่งทำให้โจทย์ที่ยากอยู่แล้วว่าไปร่วมกับลุงเนี่ยไปร่วมกับคนที่เคยมีประวัติ ทะเลาะกันมาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นรูปแบบของการแบ่งอำนาจแบ่งหน้าที่ในครม.ยากนะครับแล้วก็ผมประเมินไว้เลยว่าถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่พรรคเพื่อไทยอยากจะเสนอสิ่งต่างๆที่ไม่ค่อยไปถูกใจพรรคร่วมรัฐบาลเท่าไหร่เขาจะเหนื่อยแล้วเพราะว่าหนึ่งจะต้องไปขอเสียงเขาตัวเองมีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับสอง ไปขอเพื่อให้ก้าวไกลมาช่วยก็ถ้าจะยากแล้วเพราะก้าวไกลตอนนี้ก็งอนแล้วเหมือนกัน ประเด็นที่สามที่ทำให้การตั้งรัฐบาลครั้งนี้ยากมากที่สุดก็คือผมมองว่าเราเห็นร่องรอยของปัญหาจากการอภิปรายในสภาเมื่อวานผมเห็นสวหลายท่านแล้วบอกว่าผมโหวตให้คุณเศรษฐาได้เพราะคุณเศรษฐาไม่แตะหนึ่งหนึ่งสองแต่ผมมีปัญหาเรื่องอื่นเช่นสะพานข้ามคลองที่ไหนก็ไม่รู้มีปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญคุณจะแก้อะไรแล้วคุณหมอชลน่านดันมาพูดส่งสัญญาณอีกว่าเอ๊ะ ไอการไปหาเสียงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องนึงแต่มันปฏิบัติจริงอีกเรื่องหนึ่งเอาละสิพูดอย่างนี้เนี่ยเราเป็นประชาชนที่โหวตให้เพื่อไทยหรือเปล่าเพราะว่าเขาจะแก้รัฐธรรมนูญหรือเปล่าเนี่ยก็เกิดคำถามถ้าเกิดประชาชนซึ่งไม่พอใจอยู่แล้วมาเจอประเด็นพรรคร่วมซึ่งก็ไม่ตรงกันอยู่แล้วและยังมาทำนโยบายซึ่งไม่ถูกตามที่สัญญาอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหอันนี้พูดเลยนะครับว่าเพื่อไทยเหนื่อยแน่นอน ผมผมตั้งคำถามว่าวันนี้บิ๊กป้อมหายตัวไปไหนไปที่มูลนิธิป่ารอยไม่ต่อหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนกันจะไม่ค่อยไม่ปฏิปต่อกันแล้วแต่ผมคิดว่าการโหวตเมื่อวานเนี่ยทำให้เห็นชัดเจนเลยพวกเราพวกเรามักจะพวกเรามักจะพูดถึงน้องชายของเอ่อคุณประวิตรคุณพัชรวาทถูกไหมครับแต่ปรากฏว่าเมื่อวานเรากลับเห็นน้องชายของคุณประยุทธ์นะครับคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาโหวตแสดงว่าเราเห็นร่องรอยชัดเจนแล้วเราว่ากลุ่มทหารที่มีความใกล้ชิดกับคุณประยุทธ์คุณประวิตรเนี่ยกลุ่มไหนที่ใกล้ชิดกับบุคคลที่ คุณทักษิณเจรจาด้วยในการกลับมาครั้งนี้อ่าท่านผู้ฟังท่านผู้ท่านผู้ชมฟังผมดีๆนะคือผมคิดว่าคุณประยุทธ์คุณประวิตรเนี่ยไม่ได้เจรจาโดยตรงคุณทักษิณหรอกแต่การที่เสียงออกมาเป็นแบบนั้นเนี่ยมันบอกบอกแล้วว่ากลุ่มทหารกลุ่มไหนคือกลุ่มที่น่าจะมีอำนาจในการเจรจาต่อรองให้คุณทักษิณกลับมาและทำให้คุณเศรษฐาตั้งรัฐบาลได้เสร็จในครั้งนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นรูปเห็นรอยแล้วว่าเราอาจจะกำลังเข้าสู่กระบวนการที่ไม่ใช่มีพี่พี่พี่ป้อมน้องตู่จับมือกันโค่นเพื่อไทยแล้วอาจจะเป็นการจับมือแบบใหม่ซึ่งจะนำไปสู่มิติใหม่ทางการเมืองก็คือจากเดิมเนี่ยเราจะต้องมีพรรคลุงพรรคทหารการรัฐประหารมีสวเข้ามากำจัดพรรคของคุณทักษิณแต่ตอนนี้จะไม่ใช่แล้วพรรคคุณทักษิณอาจจะกลับมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งซึ่งเอาไว้ต่อกรกับก้าวไกลหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยข้อดีคือถ้ามีพรรคสองพรรคยันกันและเป็นสองพรรคที่ชอบธรรมมาจากการเลือกตั้งอันนั้นนะคือสิ่งดีแต่ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยกลายเป็นพรรคที่เป็นตัวแทนของกลุ่มอำนาจซึ่งเมื่อก่อนใช้รถถังแต่เดี๋ยวนี้มาใช้พรรคเพื่อไทยแทนอันนี้น่ากลัวนะครับและจะทำให้กระบวนการทางประชาธิปไตยที่เพื่อไทยพลังประชาชนและไทยรักไทยทำมาตลอด สิบเจ็ดสิบแปด ปีเนี่ยยี่สิบ ปีก็ว่าได้เนี่ยสูญสลายหายไปซึ่งจะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก อาจจะไม่โดนหลอกแต่แพ้พลังในการต่อรองเพราะว่าตอนนี้มันมีกำลังที่มันเหนือกว่าลุงป้อมและก็ลุงตู่ เผอิญคุณทักษิณสามารถ ต่อรองกับอำนาจที่สูงกว่าลุงป้อมและลุงปู่ลุงตู่ได้และเผอิญถ้าทางลุงตู่กับกลุ่มสวที่เป็นพวกลุงตู่เนี่ยเชื่อฟังกลุ่มอำนาจที่ต่อรองกับคุณทักษิณถ้ากลุ่มอำนาจเหล่านี้สามารถตกลงกันได้เพื่อทำให้การเมืองเนี่ยเลิกใช้สวแต่งตั้งเลิกใช้รถถังเลิกใช้พรรคทหารหันมาใช้พรรคเพื่อไทยสิพรรคเพื่อไทยมีเสียงตั้งเยอะพรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยกับก้าวไกลตั้งหลายเรื่องก็ให้เขาไปสู้ในสภาสิครับแต่เงื่อนไขสำคัญคือพรรคเพื่อไทยจะต้องไม่ตกอยู่สถานะที่ขาดฐานเสียงเพื่อไทยจะกลายเป็นพรรคที่ลุงสั่งได้ไม่ได้เด็ดขาดถ้าพรรคเพื่อไทยกลายเป็นพรรคที่ลุงสั่งได้ขึ้นมาเพื่อไทยจะฝ่อลงพอเพื่อไทยฝ่อลงเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือฐานเสียงจากเพื่อไทยจะย้ายไปอยู่ก้าวไกลและพอย้ายไปอยู่ก้าวไกลก้าวไกลจะกลายเป็นพรรคที่โตนอกสภาแต่ตายในสภาเพราะมันจะมีกลไกอย่างอื่นที่อยู่ในรัฐธรรมนูญซึ่งก็แก้ยากเหลือเกิน วันนี้ผมนึกไม่ออกเลยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้าเพื่อไทยและก้าวไกลไม่ร่วมมือกัน ไม่ต้องไปพูดเรื่องสุราก้าวหน้าสมรสเท่าเทียมหรอกเอาเรื่องใหญ่ที่สุดเลยแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าคุณวันนี้คุณสะบัดมือทิ้งกันขนาดนี้แล้วแล้วคุณพิธาพูดจาด้วยความรุนแรงว่าติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรกไม่เหลือสัจจะไม่เหลือความไว้วางใจกันแล้วเนี่ยแล้วผมถามหน่อยถ้าเกิดเพื่อไทยจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก้าวไกลจะค้านหรือเปล่าก็ในเมื่อคุณหาเสียงทำ เอ็ม โอ ยู ข้อแรกมาด้วยกันแล้วถ้าเกิดคุณแก้ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยนะครับโอกาสที่จะไปแก้ปัญหาเรื่องสวเรื่องทหารเรื่องอื่นแทบจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยผมเลยตั้งคำถามว่าไม่แน่ครับเราต้องมานั่งคิดกันใหม่ว่าวันนี้สะบัดมือกันไปอย่างนี้แล้วแต่วันนี้คุณตั้งรัฐบาลตั้งฝ่ายค้านได้แล้วเนี่ยคุณจะมีวิธีทอดสะพานกันอีกสักรอบได้ไหมหลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่ผมตอบกลับครับถ้าคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้และคุณจะแก้รัฐธรรมนูญได้อย่างไร ทุกอย่างที่ออกมาเกี่ยวคุณทักษิณไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องย้ายเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นภาพลบต่อคุณทักษิณและเพื่อไทยตลอดเพราะต้องจะถูกตีความว่าอภิสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยสิ่งที่คุณทักษิณจะต้องทำได้ตอนนี้คือขยับตัวให้น้อยที่สุดแล้วก็ให้มีการชี้แจงที่เป็นหลักเกณฑ์ถูกต้องมากที่สุดผมตอบได้แค่นี้แต่สิ่งที่ใหญ่กว่านั้นก็คือถ้าคุณทักษิณเนี่ยสามารถอยู่เงียบๆและทำให้พรรคเพื่อไทยกลายเป็นพรรคเพื่อไทยผลัดใบเช่นคุณเศรษฐาก็มาแล้วนี่ครับคุณเศรษฐาก็ไม่ใช่แค่นักธุรกิจธรรมดาเป็นธุรกิจที่มี connection มากมายถ้าเกิดสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยสามารถพ้นเงาของคุณทักษิณพ้นเงาของตระกูลชินวัตรไปได้ไม่แน่ครับเราอาจจะเข้าสู่มิติการเมืองใหม่ที่พรรคเพื่อไทยขยับตัวได้สบายง่ายขึ้น